สำหรับม.3 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Risky Job Risky Job นะครับ จะอยู่ในหน้า 12 ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะครับ หน้า 12 ในหนังสือเรียน ระหว่างดูคลิปนี้ ก็ให้เปิดหนังสือหน้า 12 ไปด้วย แล้วก็เขียนในสิ่งที่ครูพูด หรือว่าเวลาเราอยากโน้ตอะไร เราอยากเขียนอะไรลงไป ถ้าเรากลัวเราจำไม่ได้ เพื่อครั้งต่อไปจะได้มาทบทวนเนี่ย เราก็สามารถเขียนลงไปได้เลย บันทึกลงไปได้เลยนะครับ Risky Job คือเสี่ยง Job คืออาชีพใช่ไหม Risky แปลว่าเสี่ยง ความเสี่ยงอะ Risky Job คืองานที่เสี่ยง งานอะไรที่มีความเสี่ยง เดี๋ยวเราจะได้รู้กันวันนี้ว่าสิ่งที่เขานำเสนอมันคืองานอะไรนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่างานแต่ละประเภทเนี่ยที่เขาให้มา อันนี้เขาจะมีการแบ่งงานเป็นประเภทประเภทต่างๆนะครับ ได้ดังนี้ เช่นข้อ1เนี่ย เช่นอันแรกนะ มา education คืองานเกี่ยวกับการศึกษา ตัวอย่างที่เขาให้มาคือ teacher ไม่ว่าจะเป็นคุณครู อาจารย์ นักเรียน นักศึกษา ผอ. ผู้อำนวยการโรงเรียน หรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการศึกษา ก็จะได้อยู่ในหมวดนี้นะครับ หมวด education ต่อไป money money ก็เกี่ยวกับเงินเนาะ พนักงานธนาคาร การทำงานเกี่ยวกับแบงก์ เกี่ยวกับบัญชีต่างๆ ต่อไป medicine medicine คือการยาและทางการแพทย์อะไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาล หมอฟัน เภสัชกร อะไรอย่างเงี้ย ต่อไป transport คือ transport มันคือการขนส่งอะไม่ว่าจะเป็น pilot ไม่ว่าจะเป็นair hostess air bus คนขับรถเมล์คนขับรถบัสอะไรก็ตาม driver นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอาชีพพวกนี้อยู่ในหมวดนี้ ต่อไป the art art ก็คือศิลปะใช่ไหม อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับศิลปะ นักแสดง การแสดงอะไรต่างๆนะครับ law and order อันนี้เกี่ยวกับกฎหมายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ทนาย ผู้พิพากษา หรืออะไรต่างๆ Restaurant and hotel Restaurant and hotel คือร้านอาหารแล้วก็โรงแรมนะครับ ร้านอาหารแล้วก็โรงแรมไม่ว่าจะเป็นพนักงาน คนเด็กเสิร์ฟหรืออะไรต่างๆนะครับ Media Media นี้คือ พวก media ต่างๆอะ reporter ก็คือที่เขาให้มามันจะเป็นนักข่าวนะครับ การทำข่าวคนเขียนข่าว ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลหรืออะไรต่างๆ เกี่ยวกับงานพวกนี้ก็จะเป็น media sport กีฬาไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาต่างๆ โค้ชอย่างเงี้ย other คืออื่นๆ เช่น farmer farmer คือการเกษตรอะชาวนานะครับ อันนี้คืออื่นๆ อันนี้เขาแบ่งมาให้คร่าวๆนะครับ อาชีพมันมีเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะ ทีนี้แต่ว่าในหัวข้อนี้มันคืออาชีพที่เสี่ยงใช่ไหมในหัวข้อใหญ่ ทีนี้เราจะไปดูว่าสิ่งที่เขาจะนำเสนอคืออะไร ซึ่งก็อยู่ในหน้า 12 ของเรา จากที่เราดูภาพเนี่ย เราก็เห็นได้แล้วล่ะว่า 3 คนนี้ที่เขานำเสนอมาเนี่ย เขาทำอาชีพอะไร ซึ่งเป็นอาชีพที่เสี่ยงนะครับ เป็น risky job นะ A โจนาธาน L. Perry B Joel Sato C Warren Filey 3 คนนี้ ซึ่งมีอยู่ 3 อาชีพก็คือ Storm Chaser War Photographer แล้วก็ Wildlife Photographer นะครับ ก็คือ 3 คนนี้ จากที่เราดูรูปเนี่ย เราก็จะรู้เลยว่าใครทำงานอะไร แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ชัดมาก แต่ว่าก็คือทั้ง 3 อาชีพอ่ะ มันก็คือเป็นอาชีพที่เสี่ยงนะครับทีนี้เราไปดูในสิ่งที่เขาจะให้ทำนะ เขาให้คำศัพท์มา คำศัพท์ทั้งหมด พวกนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด 10 คำ คำศัพท์อันนี้มันมีอยู่ทั้งหมด 10 คำนะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันแปลก่อน คำศัพท์อันนี้มีอยู่ทั้งหมด 10 คำ เดี๋ยวเรามาช่วยกันแปลก่อนนะครับ คำแรกคำว่า talent talent เนี่ยแปลว่าความท้าทายเนาะ ท้าทาย ใหญ่ไปอ่ะปากกา โอเค อันที่สอง proud proud คือภูมิใจ คือความภูมิใจ อันที่สาม travel travel คือท่องเที่ยว มันเป็นคำที่เราก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ look for คือการมองหา hurricane ก็คือ hurricane ไง พายุ hurricane ไง Bomb and rocket bomb ก็คือระเบิด rocket คือจรวด คำศัพท์พวกนี้มันจะ คำศัพท์พวกนี้มันก็มีความเกี่ยวข้อง มันจะมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับอาชีพ 3 อาชีพนั้นนะครับ patient คำต่อไป patient แปลว่าอดทน เป็นคน patient อ่ะ ก็คือเป็นคนอดทน อดทน นะ อดทน ต่อไป excitement excitement excite excite เนี่ย คือความตื่นเต้น เขียนลงไปเลยนะ เขียนลงไปให้มีหลักฐานนะครับ หลักฐานการเรียนรู้ของเรานะ ให้มีครบนะ เวลาครูตรวจครูก็จะดูว่า เราดูคลิปจริงหรือเปล่า เราทำจริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขียนลงไปให้หมดเลย ต่อไป dangerous dangerous คืออันตราย brave brave คือความกล้าหาญ เป็นคน brave ก็คือเป็นคนแบบกล้าหาญนั่นเองนะครับ ทีนี้ทั้งหมดนี้มันจะมีอยู่ 10 คำใช่ไหม มีอยู่ 10 คำนี้เขาให้เอาลงไปเติมในนี้ เขาให้เอาลงไปเติมในบทความเนี้ย ซึ่งบทความเนี้ยมันจะเป็นบทความที่บ่งบอกถึงงานของแต่ละคนนะ3คนที่เราดูรูป 3 คนที่เราดูรูปซึ่งอยู่ในหนังสือหน้า 12 เหมือนกันนั่นแหละนะครับ 3 คนที่เราดูรูปมันจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับของพวกเขา 3 คนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเวเรนไฟเล โจนาธาน โจเอล เนี่ย 3 คนเนี้ย แล้วก็ให้เอาคำ10 คำนั้นมาเติม เอาคำ10 คำนั้นมาเติมให้มีความหมายที่มันสมบูรณ์นะครับ ให้มีความหมายที่สมบูรณ์นะ เราแปลเสร็จแล้วไง 10 คำนี้ ให้เราเอาลงมาเติมได้เลย มันจะอธิบายเกี่ยวกับอาชีพของทั้ง 3 คนนี้นะครับ ทีนี้เรามาเติมไปด้วยกันนะ There are people who don't like desk job เขาบอกว่ามีคนที่ไม่ชอบ desk job desk job คืองานทั่วไปอะ desk คำนี้แปลว่าโต๊ะ คืองาน คือมันเปรียบเทียบอะว่างานทั่วไปมันคือแบบการนั่งบนโต๊ะทำงานหรืออะไรเงี้ย คือ desk job คืองานทั่วไปอะถ้าแปลง่ายๆนะครับ อ่ะ งานทั่วไปเขียนไว้ด้วย งานทั่วไปที่ทุกคนก็ทำอะไรเงี้ย They prefer adventure พวกเขาอะ มองหา หรือแบบต้องการแบบ adventure ก็คือการผจญภัย and จุดๆๆเราจะเอาคำอะไรมาเติมดี การผจญภัยและอะไร เราจะเอาคำว่าอะไรมาเติมดี และความตื่นเต้นครับ ก็คือ excitement เราก็เอาคำว่า excitement ไปเติมเลยนะครับเอาคำว่า excitement ไปเติมเลย ความตื่นเต้นนะอ่ะ ต่อไปเติมเองนะ เดี๋ยวครูจะคอยแปลให้นะครับคำที่สองอ่ะ ไปดูประโยคต่อไป They prefer adventure and excitement. Sometimes they even dot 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 in little danger ก็คือบางครั้งพวกเขาก็มองหา อันเนี้ย พวกเขาก็มองหา a little danger ก็คือความอันตราย มองหาความอันตรายเล็กๆนะครับ มองหาภาษาอังกฤษคืออะไร เมื่อกี้คำศัพท์คำที่แปลว่ามองหาคืออะไรก็ไปเอามาเติมได้ ต่อไปเรามาดูของคนแรกนะครับ ของคนแรกเนี่ย Warren Filey เขาบอกว่า is a real life storm chaser เนี่ย Warren Filey ทำงานเป็น storm chaser นะ Storm chaser อ่ะ whose jobs is to photograph tornado, lightning strikes and เขาบอกว่า งานของเขาเนี่ยมันเป็นการถ่ายภาพพายุทอร์นาโด หรือว่าการแบบปรากฏการณ์ทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นฟ้าแลบฟ้าผ่า อะไรอย่างเงี้ย and hurricane นะครับ อันนี้ก็เติม hurricane ต่อไป he is very เขาจะต้องเป็นคนที่จุดๆๆและ determine determine อ่ะแปลว่า ต้องเป็นคนที่แบบเด็ดเดี่ยวอะเด็ดเดี่ยว เขียนลงไปได้นะ ตรงเนี้ย เด็ดเดี่ยว เป็นคนที่แบบมีความเด็ดเดี่ยว ตรงเนี้ยข้อ 4 เราก็จะเติมคำว่าอะไร ข้อ 4 เราจะต้องเติมคำว่า brave ก็คือเป็นคนที่มีความกล้าหาญ เป็นคนที่มีความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยว ต่อไปข้อ 5 The dot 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 adventure and excitement are the thing which he likes most about this job ก็คือ การท่องเที่ยว ความประจนภัยแล้วก็การตื่นเต้น ความตื่นเต้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดในงานนะครับ การท่องเที่ยวก็คือเอาคำว่าอะไร การท่องเที่ยวอ่ะ ก็ไปเอามาเติมซะนะครับ ข้อ 5 ต่อไป Jonathan L. Perry Jonathan L. Perry is a war photographer เนี่ยเห็นแล้ว อาชีพของเขาคือ war photographer war แปลว่าสงครามอ่ะ เออ สงคราม คือคนที่ทำข่าวสงครามอ่ะ เอางี้ดีกว่า คือถ่ายภาพสงครามอ่ะ ถ่ายภาพสงครามอ่ะนะครับ Every day he wake up in the middle of the war zone ทุกๆวันเขาจะตื่นมาอยู่ในกลางสงคราม Where are going off ในสถานที่ที่มีจรวด ในสถานที่ที่มีระเบิดและจรวดอยู่ตลอดเวลา off going off all the time เห็นไหมข้อ 6 ก็เติมไปเอามาเติมเลย ระเบิดและจรวดอ่ะ Is a job which required a lot of courage ก็คือ มันเป็น job ที่แบบข้อ 7 ใช่ไหมมันเป็นงานที่อันตรายแบบเนี้ยมันต้องการความกล้าหาญเป็นอย่างมาก courage คำนี้มันแปลว่ากล้าหาญนะ มันแปลว่ากล้าหาญด้วย นอกจากคำว่า brave ที่แปลว่ากล้าหาญก็คำว่า courage ที่แปลว่ากล้าหาญเขียนไว้ด้วยนะครับ กล้าหาญคืองานที่มันอันตรายแบบเนี้ยตรงนี้ก็เติมคำว่าอันตรายได้เลยนะ งานที่มันอันตรายมันต้องการความกล้าหาญ require แปลว่าต้องการโจนาธาน want to show the world โจนาธานต้องการที่จะโชว์ให้โลกเห็นว่า the horror of war ความหวาดกลัว ความน่ากลัวของสงครามเนี่ย น่ากลัว horror แปลว่าน่ากลัว ความน่ากลัวของสงคราม โชว์ความน่ากลัวของสงครามให้ในโลกเนี้ย so that เพื่อว่า government government แปลว่ารัฐบาล do more to stop them เพื่อให้แบบรัฐบาลน่ะได้หยุดสงครามแบบนี้นะครับ จบ ต่อไปข้อ 8 Joel Sato Joel Sato is a Joel Sato is a Talent wildlife photographer อ่ะเติมคำว่า talent ลงไป ก็คือเขาทำงานเกี่ยวกับการถ่ายภาพสัตว์ที่มันเป็นความอันตราย มันเป็นสัตว์ดุร้าย อาจจะเข้าไปในป่าอเมซอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือถ่ายภาพสัตว์พวกนั้นเหมือนแบบ ทำแบบเกี่ยวกับสารคดีหรืออะไรเงี้ยนะครับ Who works with a National Geographic เห็นไหมเขาทำงานกับ National Geographic Society ก็คือเกี่ยวกับนั่นแหละ เกี่ยวกับสัตว์ เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นสัตว์ร้ายในป่านะครับ Photography is the key to the whole world เขาบอกว่าการถ่ายภาพอ่ะมันเป็น keyword อ่ะมันเป็นกุญแจสำคัญของโลกนี้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ทั้งหมดบนโลกเลยนะ มันเป็น keyword เลยนะ อันนี้เป็นคำพูดของเขานะครับ You have to be คุณจะต้องเป็นผู้ที่อดทน ไปเอาคำว่าอดทนมาเติม and careful และมีเป็นคนที่ระมัดระวัง but when you see the picture you have taken, then you feel really เติมคำว่าอะไร เขาบอกว่ามันจะต้องเป็นคุณจะต้องมีความอดทนนะ แล้วก็มีความระมัดระวังนะ แล้วก็คุณเนี่ยนะครับ คุณเนี่ย เมื่อคุณเห็นภาพที่คุณถ่ายออกมาแล้วเนี่ย คุณจะมีความภูมิใจเป็นอย่างมาก กับภาพที่คุณถ่ายมันออกมาได้สวยงามเนี่ย คุณจะภูมิใจนะครับ อ่ะ ดังนั้นไปเอามาเติมเลยตามนี้นะครับ เติมเอง แปลให้หมดแล้วทุกอย่างนะครับ แค่เติมลงไป แล้วก็คำศัพท์อะไรที่ครูเขียนไว้ โน้ตไว้ ก็เขียนลงไปด้วย ครั้งต่อไปมันจะได้จำได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าสามคนนี้มันทำงานอะไรนะครับ อย่างโจนาธานก็เป็นคนแบบถ่ายภาพในสงครามใช่ไหม โจเอลก็คือถ่ายภาพสัตว์โลกที่แบบมันอันตรายอะ่ะ แล้วก็วอร์เรนไฟเลก็คือถ่ายภาพปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ อะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นพายุเอยฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะสรุปได้ว่านี่แหละคือสิ่งที่เขาโชว์ให้เราดูว่า Risky Job ของเขาทั้ง 3 อาชีพเนี้ย อาชีพที่แปลกประหลาด อาชีพที่มีความเสี่ยง อันเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับโหโอเค thank you.